งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญา
สำหรับหนูนะคะก็มีความรู้สึกที่จะบอกให้ครูสมพรว่าครูสมพรเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งที่คอยอบรมสั่งสอนหนูมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ครูสมพรเป็นครูที่ดูแลพวกเราดีมาก มีอะไรก็ชี้แนะ หนูอยากขอให้ครูสมพรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเวลาว่างๆมาเยี่ยมพวกหนูพวกเราด้วยนะคะ และสุดท้ายหนูอยากบอกให้ครูว่าหนูรักและคิดถึงครูเสมอนะคะ
วันนี้นะคะหนูจะมาบอกความรู้สึกให้คุณสมพรสำหรับหนูนะคะ คุณสมพรเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งที่คอยดูแลหนูตั้งแต่มาโรงเรียนนี้จนถึงตอนนี้ คุณสมพรเป็นครูที่ปรึกษาสอนสนุกใจดีหนูขอให้คุณสมพรสุขภาพร่างกายแข็งแรง และว่างๆอยากให้คุณสมพรมาเยี่ยมด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกคุณสมพรว่ารักและคิดถึงเสมอนะคะ
หนูอยากบอกว่าหนูรักครูสมพรนะคะ
หนูอยากจะบอกว่าหนูรักครูสมพรนะคะ
หนูรักคุณสมพรนะคะ คิดถึงคุณสมพรนะคะ รักคุณสมพรนะคะ
จะมาบอกความรู้สึกให้ครูสมพร ขอให้ครูสมพรโชคดี บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกความรู้สึกคุณสมพร ผมอยากจะบอกคุณสมพรว่า ถ้าเวลาว่างๆให้ คอยมาเยี่ยมผมที่โรงเรียนด้วยนะครับ
หนูจะมาบอกว่าหนูรักครูสมพรนะคะ
หนูรักคุณสมพรนะคะ
ขอให้ครูสมพรโชคดีนะคะ
ผมรักคุณสมพรนะครับบ๊ายบาย
หนูอยากบอก ครูสมพรว่าหนูรักครูสมพรนะคะ
ข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง